ですよね。
はい。
シュート。残り時間少ないですからね。冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいですよね。
はい、やはり監督も彼の活躍に期待していきます。
ですよね。奪ってからの攻撃もスムーズでしたし、カウンターの狙いが選手に浸透してますよね。シュート。ゲームの流れが変わってしまうので、ディフェンスは気を引き締めたいですよね。
そうですよね。決め前半、ゲームはスタートしています。
ミドル、打ち抜いたゴール。
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องที่หลายคนอยากจะขอให้รีวิว Andres Iniesta ร่างแจกฟรีที่ค่าพลังอาจจะไม่เยอะนะครับแต่มันเป็นร่างแจกฟรีแต่จะว่าฟรีซะทีเดียวมันก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าไปเคลียร์ Objective เข้าไปเก็บภารกิจนะครับเก็บยังไงบ้างนะครับผมสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมเก็บไม่นานฮะแป๊บเดียวได้เลยนะครับยังไงก็เป็นร่าง epic ตำนานอยู่แล้วนะครับผมแต่ใน teaser เนี่ยใส่เบอร์หกนะครับผมรูปการ์ดใส่เบอร์หกนะแต่ส่วนใหญ่ Iniesta ก็จะใส่เบอร์แปดนะครับแต่ว่าปีนี้เป็นร่างปี สองพันสิบ เป็นร่างที่เล่นให้กับทีมชาติสเปนในปี สองพันสิบ และแน่นอนฮะปีนั้นทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้นะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมค่าพลังมึงถึงจะไม่สูงหรือยังไงเดี๋ยวจะพูดในหลายๆมุมมองด้วยนะครับผมหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตำแหน่งมันจะเป็นปีกซ้ายครับปีกซ้ายและสไตล์เป็น Creative Playmaker พอตำแหน่งดูตาม Overall แล้วเนี่ยโอ้โห Iniesta จริงๆมันต้องเป็น เอ เอ็ม เอฟ หรือ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมจะยังไงเดี๋ยวค่อยๆเหลากันว่าไปนะครับผมส่วน booster เป็น booster ของการจบสกอร์ booster shooting ซะด้วยนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะที่มี skill พิเศษมาฮะมี skill Game Changing Pass มาด้วยนะครับผมเออยังดีที่มี skill พิเศษครับค่าพลังนะครับผมถ้าบางคนคาดหวังว่าจะสักหนึ่งร้อยกำลังดีผมก็เห็นด้วยครับผม <laughs> โอ้ยมันได้เก้าสิบเก้าทุกคนอ่าตำแหน่งหลักเป็นปีกซ้ายตามการ์ดแต่ว่าก็ยังสามารถเล่น ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ ได้เหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าเกิด pattern ค่าพลังนะครับผมลองดูแล้วนะครับตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ ครับกลางรุกนะครับถ้าดูตามแอปนะครับตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะไปสูงสุดได้ที่หนึ่งร้อยหนึ่งแต่ไม่เห็นในเกมนะครับไม่เป็นไรเราเอาแค่ในเกมเป็นหลักนะครับในเกมก็จะได้อยู่ที่เก้าสิบเก้านะครับผมน่าเสียดายจุงเลยนะฮะเดี๋ยวลอง auto ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ auto เนี่ยก็จะอิงไปที่ตำแหน่งปีกซ้ายก่อนนะครับเวลาเรากด auto มันจะมีค่าพลังพวกความเร็วนะครับผมเอ่อ dexterity กับ lower body strength เนี่ยจะแล้วก็ dribbling เนี่ยจะเน้นไปที่ปีกด้วยนะครับผมก็จะได้ เก้าสิบแปด สำหรับโค้ชบางคน แต่ถ้าเป็นโค้ช boost บางคนก็จะเป็น เก้าสิบเก้า เลย อย่างอย่างเช่นอลองโซนี่ก็จะเป็น เก้าสิบเก้า เลยนะครับผม เก้าสิบเก้า ทั้งปีกซ้ายปีกขวา ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่ว่าให้ดูข้างในก่อนแบบไม่ได้ปรับอะไรนะครับผม ตอนนั้น Iniesta อายุ ยี่สิบหก ปีลืมบอกนะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็จะเด่นเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลอยู่แล้วตามสไตล์ Iniesta แต่มันก็ไม่ได้เด่นมากนะครับ เหมือนกับร่างอื่นนะฮะ lofted pass เก้าสิบ นะครับผม แล้วก็จะมี balance ที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม balance เนี่ยแปดสิบแปด อันเนี้ยเป็นสิ่งแรกที่ผมอยากจะเพิ่มเลยนะครับ Iniesta เนี่ย balance มันต้อง เก้าสิบ ขึ้นนะครับผม เท้าหลักคือเท้าซ้าย เออเท้าขวานะครับผม การใช้เท้าซ้าย ถ้าความแม่นยำเนี่ยเต็มสี่นะครับ แต่ความคล่องแคล่วก็ สาม เต็มสี่นะครับผม แต่ขอปรับหน่อยนะครับ ถ้า auto มันอาจจะไม่โดนใจนะครับ เพราะ auto มันจะไปตามตำแหน่งปีกนะครับผมอาจจะไปเน้นเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลมากจนเกินไปนะครับ จริงๆ เราควรจะใส่เรื่องของ passing ด้วยนะครับ อ่ะ ขอจะลด dribbling หน่อยนะครับ dribbling เนี่ยลดลงเหลือ สิบเอ็ด แล้วก็ shooting ลดลงเหลือ สาม นะครับ ผมจะลด lower body strength ด้วยนะครับ lower body strength คือความเร็ว speed นะครับผมจะลดลงเหลือ หก นะครับ ได้ position point ขึ้นมา แปด ตรงนี้นะฮะ เราไปใส่ passing นะครับ จาก สี่ เป็น ห้า เพื่อเพิ่ม lofted pass นะครับ แล้วก็เพิ่มนี่เลยฮะ dexterity นะครับผมเป็น สิบ นะครับ ก็จะเป็น สาม ห้า สิบเอ็ด สิบหก นะครับ อันนี้การอัพแบบนี้มันจะกึ่งๆ เป็นสไตล์กลางรุกหน่อยๆด้วยนะครับผมเพื่อให้เข้ากับตำแหน่งที่เราจะยืนนะครับ เพราะว่าความเร็วค่อนข้างน้อยนะครับผมเอายืนปีกอาจจะไม่เหมาะนะครับนี่ฮะเราจะได้ค่าพลังเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆอยู่นะครับผมสำหรับ Iniesta ร่างนี้นะ เก้าสิบหก เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม มันถือว่าดีสำหรับนักเตะคนอื่น แต่สำหรับ Iniesta มันต้องมากกว่านี้นะครับ lofted pass ได้เป็น เก้าสิบ และที่สำคัญ balance เราได้เป็น เก้าสิบ เช่นกันนะครับเราก็ได้สีฟ้าเพิ่มมาอีก สอง อย่างนะครับผมในขณะที่อย่างอื่นก็ยังทรงดูดีอยู่นะครับแต่ถ้าอัพแบบนี้แล้วถ้าเกิดใช้โค้ชอลองโซนะครับมันจะได้ เก้าสิบแปด นะครับเราอาจจะต้องพึ่ง booster เม็ดที่สองนะครับนะแต่โค้ชบางคนก็จะเป็น เก้าสิบเก้า เลยนะครับผม booster เม็ดที่สองเนี่ยสามารถกดสุ่มได้หลายเม็ดเหมือนกันนะครับหลายประเภทเหมือนกันที่จะทำให้ เก้าสิบเก้า นะครับแฟนตาซิก้าก็ได้เหมือนกัน เก้าสิบเก้า นะครับผม booster กลุ่มประเภทที่เป็นพวกสายกองกลางกับกลางรุกนะครับผม Agility เพิ่มความเร็วก็ได้ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับผมหรือจะเป็นพวก Dribbling ก็ได้นะหรือจะเป็น booster เทคนิคนะครับผมก็ได้เหมือนกัน ball carrying กันไปกับบอลก็ได้เหมือนกันนะหลายหลาย booster มากนะครับผมถ้าอัพแบบนี้นะครับแล้วใช้อลองโซเนี่ยก็จะไป เก้าสิบเก้า จริงๆมันมีตัวเลือกเยอะนะครับผมเราอาจจะใช้วิธีสุ่ม booster เม็ดสองก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ปรับค่าพลังตาม booster เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลือง booster นะครับผมแต่ถ้าเกิดผมเชียร์จริงๆเนี่ยผมเชียร์ booster เทคนิคนะครับ booster เทคนิคก็คล้ายๆกับพวก Creative Playmaker นะครับผมเพิ่มการเลี้ยงบอลครองบอลแล้วก็เพิ่ม passing นะครับผมและที่สำคัญผมเปิดได้เฉยเลยเม็ดเดียวจบ <laughs> เออฟลุกจริง <laughs> ได้ booster อยากที่อยากได้มากที่สุดนะครับผมได้ booster เทคนิคมานะครับก็ทำให้ เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูค่าพลังข้างในนะครับก็จะไปเพิ่มเรื่องของ ball control dribbling tight possession แล้วก็เพิ่ม passing นะครับสี่อย่างตรงเนี้ยรัวๆเลยนะครับผมไอ้ booster เทคนิคนะครับผมก็ดูสวยขึ้นนะครับบางคนอาจจะมาดูคลิปแค่เรื่องของจังหวะการอัพค่าพลังอย่างเดียวอยากจะให้ดูคลิปต่อนะครับมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมเพราะนี่คือตำแหน่งปีกซ้ายผมพยายามคิดบวกอยู่ในช่วงแรกนะครับ <laughs> พยายามคิดบวกอยู่นะครับ สกิลค่อนข้างสวยนะ แต่ไม่มี Marseille Turn ว่าร่างนี้นะครับ มี double touch toe control heel kick นะครับผม knuckle shot นะครับผมเอ่อ skill pass มี one touch pass through passing pinpoint crossing นะครับ outside curler game changing pass นะครับสกิลพิเศษนะครับ แล้วก็มีสกิลเรียกฟาวล์อย่าง gamesmanship นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใส่เพิ่มนะครับ อยากจะให้เป็นอิเนียสต้าคนเดิมหน่อยๆนะ ใส่ Marseille Turn ไปหน่อยนะครับ shooting skill เช่น long range shooting long range curler นะครับผม rising shot dipping shot นะครับ ถ้าสุ่มได้ก็เก็บไว้รวมถึง fighting spirit ก็เป็นสกิลที่สำคัญนะครับ เอาเถอะผมว่าหลายคนก็บ่นกันมา
いや、動かしのタイミングもバッチリで、いいフィニッシュでしたよね。
พอสมควรแล้วนะครับผมสำหรับร่างนี้ของอเดสเนสตาที่เออทำไมพี่โค
ディフェンスとしてはあれはちょっと耐えるべきだったですね。
ทำค่าพลังมาตันตัน เก้าสิบเก้า อย่างอย่างน้อยสัก หนึ่งร้อย ก็ยังดี ซึ่งข้อความนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ อย่างน้อยสัก หนึ่งร้อย ก็ยังดี นี่เป็นร่างฟุตบอลโลกนะเว้ยเฮ้ยและเป็นร่างอำลาพี่พี่พี่เขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเจ๊ทำไมนะ ผมก็งงอยู่ตอนแรกผมพยายามคิดบวกอยู่นะครับว่าอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าร่างนี้เนี่ยพี่โคใส่เป็นตำแหน่งปีกมานะครับ เออ อาจจะคิดบวกแบบนั้นแล้วก็ลองไปดูในแอปดูว่า เออ ถ้าเราอัพตามสายกลางรุกนะครับผมหรือสาย ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยค่าพลังไปสุดที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราดูไส้ในนะครับ ผลปรากฏว่าค่าพลังไปสุดนะครับที่ตำแหน่งกลางรุกนะครับกับ stat ค่าพลังแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับถ้าอัพแบบที่ผมอัพนี้นะครับแล้วก็ยืนกลางรุกนะครับค่าพลังจริงๆมันจะอยู่ที่
にやられる危険性もありますからね。
หนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ในเกมเราจะเห็นแค่ เก้าสิบเก้า ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าสุดท้ายผมก็จะเน้นอิงในเกมเป็นหลักนะครับ ถึงบางคนอาจจะมองว่าเออข้างในเป็นอย่างงู้นข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ
残り時間少ないですからね。
แต่เราเคยพูดเรื่องนี้มา
冷静に対応して、しっかり試合を終わらせたいですよね。
บ่อยแล้วนะครับว่าค่าพลังไส้ในค่าพลังไส้นอกอะไรประมาณนี้ แต่มันก็สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบนะครับและความถนัดนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของค่าพลังข้างนอกก็ว่ากันไปนะครับ คือถ้าเราไม่ได้เน้นค่าพลังข้างนอกบอกเลยว่าการยืน เอ เอ็ม เอฟ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้น่าเกลียดตามค่าพลัง เพราะว่าตามการ์ดมันเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามสุดท้าย ประมวลผลบวกลบคูณหารแล้วผมก็ยังมองว่าค่าพลังถึงแม้จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็ตามในแอปในแบบข้างในนะครับผมมันก็ยังน้อยอยู่ดี อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสัก หนึ่งร้อยสอง นะครับ และก็
いや、動き出しのタイミングもバッチリで、
ในเกมน่าจะสักหนึ่งร้อยนะครับที่สำคัญคือคนส่วนใหญ่ก็ดูในเกมอยู่แล้วเป็นหลักนะครับผมก็ดูในเกมเป็นหลักนะครับ
いいフィニッシュでしたね。ディフェンスとしてはあれはちょっと耐えるべきだったですね。
คงไม่ดูไปไส้ในว่าเออก็มีผู้เล่นบางคนที่อาจจะไปเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่สุดท้ายถ้าค่าพลังสเกลมันขนาดนี้นะครับผม
さらに攻勢が開いてしまうと、
ทุกคนหรือหลายคนนะครับอย่าว่าทุกคนเลยหลายคนนะบางคนไม่มีการ์ดเก่านะครับ
苦しくなってしまいますからね。まずは後半の入り、積極的に仕掛けていってん返したいですね。
หลายคนก็ไปเอาการ์ดเก่ามาใช้ดีกว่าไหม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับสำหรับการ์ดเก่านะครับตั้งแต่ Legendary นะครับผม Legend Player อะไรพวกนี้ที่ได้ชดเชยจาก Legendary นะครับผมก็ยังมีค่าพลัง overall ที่สูงกว่าร่างนี้นะครับถ้าดูตามในเกมนะครับผมแต่ว่าไส้ในจะแตกต่างกันไหมเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูครับ เราต้องเริ่มต้นจาก ร่างนี้ก่อนร่างการ์ด standard ตอนอิเนียสต้าอายุ สี่สิบ ปีนะครับ สี่สิบ ปีนะก่อนที่จะแขวนสตั๊ดนะครับตอนที่เขายังเล่นอยู่นะครับผมก็แน่นอนฮะค่าพลังค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ต้องเปรียบเทียบให้ใจชื้นก่อนไงถูกป่ะนี่แล้วก็จะมีร่างนี้อยู่ด้วยนะครับผมในวัย สี่สิบ ปีนะฮะร่าง epic เหมือนกันนะครับตอนที่เล่นให้กับโกเบเนาะก็ดีกว่ายังทรงทรงดีกว่านะครับผมแต่ passing อาจจะน้อยหน่อยนะครับเนาะยังดีกว่าภาพรวมยังดีกว่าเอาละครับร่าง Legendary ที่ได้ชดร่าง Legend Player นะครับที่ได้ชดเชยจาก Legendary นะครับผม <laughs> นี่ ร่างการ์ดเก่าผมมีอยู่หลาย ไอ ดี มากนะครับผมการ์ดเออกรอบชมพูเมื่อก่อนนี้นะครับผมนี่มีความพิ้วค่อนข้างดีกว่า พอสมควรนะครับผมเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับตรงนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ passing ก็ดีกว่า หมายถึงร่างร่างขวามือนะดีกว่า <laughs> ค่าพลังข้างในนะครับดีกว่านะครับผมเกมลงเกมรับดีกว่าเพราะว่าอันนี้ ซี เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการจบสกอร์นะครับผมร่างที่แจกตอนนี้เนี่ยดีกว่านะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะ balance ต้องสูงฮะ Iniesta ต้อง balance สูงนะครับไม่งั้นความคล่องมันจะน้อยนะครับแล้วบางมากด้วยนะครับร่างซ้ายมือถ้าเทียบกับร่างนี้นะครับไปแบบไวๆนะครับนี่ร่าง epic ร่างเก่านะครับแบบไม่มี booster เนาะก็ร่างขวามือก็ยังทรงดูดีกว่านะครับไส้ในนะอันนี้เราดูแบบไส้ในเราไม่สนใจค่าพลังข้างนอกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าเออเทียบกับตำแหน่งปีกไงแต่ดูไส้ในเนี่ยภาพรวมแบบเผินๆแบบไวๆนะครับร่างขวามือก็ยังดูดีกว่านะครับรูปการ์ดเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ <laughs> ปีเดียวกันเป๊ะนะครับผมรูปการ์ดเหมือนกันเลยเป๊ะนะครับผมแต่ดูดิทำไมค่าพลังมันมันต่างกันพอสมควรเลยนะครับแต่ร่างขวามือเนี่ยยืนปีกขวาไม่ได้นะแต่มันก็มีประโยชน์อะไรแหละครับแต่ส่วนใหญ่จะจบสกอร์ดีกว่านะครับโอ้ยผมละขำภาพมากอะภาพรูปโปรไฟล์เป็นร่างเดียวกันยิ่งร่างนี้ไปใหญ่เลยนะร่างที่มี booster นะครับหนึ่งร้อยสองดูดิโอ้โคตรพิวอะร่างนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับโคตรพิวเลยเลี้ยงบอลครองบอลจ่ายบอลนะครับผมนี่สมบูรณ์เลยนะสมบูรณ์เลยมันเป็นร่าง hole player นะผมก็พยายามชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเออนี่เป็นของฟรีเว้ยเฮ้ยเราอย่าคิดอะไรมากนะครับเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะนะครับดีกว่าแจกการ์ด standard ด้วย <laughs> ดีไม่แจกการ์ด
さあエンバペ、スーパスを狙う。イニエスタ、ここは対応します。スペースに出す。
standard หรือการ์ดไฮไลท์นะครับผม
いい形ですよ。
ソン・フンミン。
ไม่แจกการ์ด standard ตอนวัยสี่สิบปีก็ดีแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหก็ใจร้ายไปเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยให้ให้ดูสัก
これはクリア。
เอ่อหนึ่งร้อยนะครับแต่พี่โคเวลาทำการ์ดมาไม่รู้ว่าเขาเขาอิงแบบค่าพลัง overall หรือเปล่าบางทีเขาอาจจะดูจาก
トランジションの局面で一気に攻撃のスイッチが入りましたよね。
เอ่อ stat หรือความเหมาะสมหรือข้อมูลที่มีอยู่ในมือนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูว่าค่าพลังรวมที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่
フィニッシュもしっかり落ち着いてましたし、素晴らしいカウンターでしたね。
เพราะว่าผู้เล่นผู้เล่นส่วนใหญ่อย่างเราๆเนี่ยแล้วก็ดูที่ค่าพลัง overall เนาะว่ามันจะไปร้อยเท่าไหร่อะไรกันแน่นะครับผมอาจจะไม่ได้ดูเรื่องข้างในมากกว่านะครับอันนี้เราว่าถึง
さあいち対ゼロ、先制ゴールが決まりました。
これでペースを作りやすくなりましたよね。
ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับมันก็เลย มีการเปรียบเทียบนะครับ
また相手も先制されたことで
ไม่น่าจะทำร่างปีกหมดเลยเอาจริงนะครับถ้าเป็นร่างซี
ディフェンシブプレーということで
เอ็ม เอฟ หรือเอ็มเอฟอ่ะจะดีมากนะครับผมจะทำให้
そういった対応が必要になりますよね。この後相手は積極的に来ると思うんですけども、
ภาพลักษณ์ดูดีขึ้นนะ <laughs> แต่เล่นแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดจนเกินไปนะครับผมนี่อันนี้ยิงฟรีคิกนะครับ
流れが変わってしまうので、ディフェンスは気を引き締めたいですよね。
ร่างนี้จบสกอร์ดีกว่าร่างอื่นๆนะครับผมยิงฟรีคิกดีกว่าร่างอื่นๆส่วนใหญ่นะครับก็จะจบสกอร์ดีกว่านะครับผมแต่สิ่งที่จะ
この時間はタイ対アルゼンチン、
ขาดหายไปสำหรับ Iniesta คือความคล่องตัวครับนี่จะเสียบอลง่ายกว่าร่างเก่า
こちらの一戦をお楽しみいただきます。
หรือร่างอื่นที่มีความพลิ้วนะครับผมรีวิวมาหลายร่างสำหรับ Iniesta ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมขึ้น
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ゴールキーパー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。
ค่อนข้างชอบและใช้บ่อย
よろしくお願いします。
นะครับไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ตามร่างเก่าร่างใหม่ผมใช้บ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย
前半ゲームがスタートしています。
ผมบอกเลยว่าความแตกต่างชัดเจนตรงเรื่องของความคล่องตัวในการเลี้ยงบอลนะครับแต่ดีขึ้นนะครับถ้ามายืนกลางรุกนะครับเรื่องของการจบสกอร์นะครับก็มีจังหวะการยิงไกลให้เห็น คือยังไม่ได้ใส่ skill skill เพิ่มเติมนะครับ skill ยิงพวก
サリバ、
long range shooting อะไรพวกนี้ควรจะใส่ไว้นะครับถ้าเกิดคุณจะใช้งานเขาจริงๆนะครับผมเอามายืนกลางรุกผมว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าค่าจบสกอร์ดีนะครับถึงแม้เรื่องของความคล่องความพลิ้วอาจจะลดน้อยลงไปถ้าเทียบกับร่างอื่นนะครับแต่เราอาศัยเรื่องของสัญชาตญาณ
イニエスタ、裏を狙っていきます。
<laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ยไม่เกี่ยว <laughs> อาศัยเรื่องของ
スローインをカット、これは読んでいました。
ชื่อที่อยู่บนหัว <laughs> ก็คืออิเนียสตานะครับ เราจะทำให้เราเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นนี่เว้ยคืออิเนียสตานะเว้ยเฮ้ยอ่าเราลืมภาพไปก่อนว่าค่าพลังรวมมันเป็นเท่าไหร่นะครับ
メッシ。ここもしっかりディフェンスしました。
<laughs> เพราะฉะนั้น
はい、
พอเรามั่นใจในการบังคับนะมั่นใจในการเล่นมากขึ้นนะครับเดี๋ยวก็กล้าเล่นม้วนมากขึ้น
後半ここまでさんてんのリードをしています。この後の展開いかがでしょう。
แต่ม้วนไปปุ๊บเสียบอล
相手はなんとかいってんを返そうと積極的に来るでしょうから、
<laughs> อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ปั่นนะครับ
向こうの勢いに飲まれないようにしたいですね。
แต่มันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับพยายาม
今、非常にいい流れでした。
ผมพยายามลบภาพ stat ลบภาพตัวเลขออกไปให้หมด แล้วก็พยายามนึกว่านี่คือผมเล่นร่างอิเนียสต้าร่างอื่นอยู่นะครับผมแต่มันก็ไม่ใช่จริงๆนะครับ ความรู้สึกมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้พลิ้วเหมือนกับร่างอื่น
展開を見たいですね。
はい、やはり監督も彼の活躍に期待していることでしょう。
ผมพยายามมองหาเหตุผลข้อบวกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการ์ดนะครับ เป็นปีกซ้ายก็ตามนะครับเออทำให้ค่าพลัง overall มันน้อยนะครับ
ベッケンバウアー、先ほどここは体を張ります。
ไม่ว่าจะเป็น เอ้ยอันนี้เป็นของฟรีเว้ย
ここはクリア、落ち着かせます。
นะครับ แต่อย่างน้อยๆอะครับของฟรีมัน
力強いですよ、ここは。
แล้วก็พาดหัวว่ามันเป็น
スルーパスを狙う。
การ์ดที่แบบส่งท้ายการแขวนสตั๊ดการอำลาฟุตบอลของ
チェックを受けますが動じません。
Andres Iniesta นะครับ
ボールが上がる。
ก็น่าจะให้สักร้อย
ボール奪いに行きます。
เป็นอย่างน้อยนะ ผมคาดหวังว่าอย่างนั้นนะครับแต่หรือว่าพี่โคอาจจะวางแผนไว้ในอนาคตนะครับ
両チームともまだファーストハーフここまではゼロ対ゼロ。
เดี๋ยวมีโค้ชเก้าสิบ นะ ค่าโค้ชเก้าสิบ ก็ทำให้ Iniesta หนึ่งร้อย ก็ได้
イニエスタへ。
<laughs> วางไกลเกินไปหรือเปล่า
あのパスを受けない。
อ่ะแต่ว่า
いいプレッシャーです。
ถ้ามองในภาพของ ไอ ดี ใหม่
レフリー笛は吹きません。
นะครับมองในภาพของ
対カウンターを仕掛けます。
เอ่อ ทีมที่ไม่ได้เป็นสายเปย์หรือไม่ได้มีอิเนียสต้าร่างอื่นๆนะครับ
サイドのスペースを使います。戻します。
แน่นอน
シュート。
อิเนียสต้าก็ยังเป็นอิเนียสต้าแต่อาจจะเป็นอิเนียสต้าที่เป็นร่าง
で作っていきたいですよね。
down มาหน่อย
素早いパスで攻め上がっていきます。
ร่างลดต่ำ up up ไอ downgrade ลงมาหน่อยนะครับผมความพลิ้วเนี่ยพอมีบ้างนะครับ แต่มันไม่ได้พลิ้วเหมือนร่างเก่า
セカンドボール拾いたい。
การเสียบอลก็อาจจะเสียง่ายหน่อยนะครับผมแต่ถ้า
相手を抜いていく、
เราเล่นแบบประคับประคองนะครับผมไม่ได้คิดว่านี่ต้องเป็นตัวพลิ้วอย่าไปใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวอะไรมากนักเล่นเป็นทีมเวิร์ก
第一のシーンを見ている攻撃ですよね。ドリブルで抜いた後のフィニッシュも大きな狙ったシュートが非常にうまいですよね。
จ่ายเมื่อชัวร์นะครับผมจ่ายเมื่อพร้อม
メッシ。
หรือว่า
さあ右へ預けて。
ถ้าไปไม่ไหวก็จ่ายก็ก็หลบนะครับ แล้วก็ออกบอลไปตัวอื่นนะครับ
ああ、カウンターだ。
ไม่ต้องใช้อิเนียสต้าในการพาบอลไปกับเท้ามากนักนะครับ
メッシへ。
เอาแค่บางจังหวะเนี่ยทำชิ่งปอแปะปอแปะไป
これはどうだ。ルンメニゲ。
เน้นอาศัยทีมเวิร์กนะครับ มันก็เล่นได้ดีครับ เอาจริงๆนะครับแต่มันก็ดีในเกรดเฉพาะที่แบบว่าเป็น
していく。
ไอดีที่ยังไม่มีตัวอื่นที่ดีกว่า
ベッケンバウアー。さあカウンターを仕掛けます。
นะครับ นึกออกไหมหรืออาจจะเป็นสายสะสมนะครับผมคนที่ยังไม่มีอิเนียสต้าที่เข้ามาเล่น
スルーパスを狙う。チャンス。シュー
ね、締められてますよね。
ใหม่มันก็มีเยอะ นะครับ มันก็เก็บไว้ได้นะครับสำหรับคนที่มีอิเนียสต้าร่างอื่นๆแม้กระทั่งร่าง Legend Player นะครับผมร่างที่ได้ชดเชยจาก
この守備にも余裕を持って時間帯を迎えていると思うので、落ち着いて時間を 使っていきたいですよね。
Legendary เนี่ยก็อาจจะมองว่าเออ Legend Player ร่างเก่ายังดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ
よね。
ก็มองได้เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองแบบ
どうぞよろしくお願いします。
はい、よろしくお願いいたします。
ไหนคือความพร้อมของเรามีแบบไหนนะครับ พี่โคอาจจะแจกคนเล่นใหม่ก็ได้ <laughs> ผมพยายามคิดบวกนะครับ
さあ、ファーストハーフ見ていきましょう。
แล้วก็พยายามพูดให้คนที่อาจจะแบบ
このハイレベルな両チーム、素晴らしい流れでしたね。
รู้สึกไม่ดีเนี่ยคิดบวกไป เราจะได้มีกำลังใจในการเล่นเอาเถอะนะครับ
そうですね。
เป็นของฟรีนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คง
良い守備から良い攻撃という言葉を表現したようなゴールでしたよね。
เอ่อถอนหายใจแล้วก็พูดด้วยคำนี้นะครับว่าเอาเถอะของฟรีนะครับ
バックからの攻撃もスムーズでしたし、
ผมเล่นไปนะครับแต่เล่นจริงๆมันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับ
カウンターの狙いがしっかりと浸透してましたよね。
ผมเพียงแต่ว่าเราอาจจะคาดหวังว่าอิเนียสต้าต้องดีกว่านี้แล้วแถมเป็นร่างปี สองพันสิบ ไงทุกคน ความรู้สึกมันก็เลยย้อนแย้งกันไปหน่อยนะครับ
ね、やはり流れをつかめるといいプレーも出ますし、この連続ゴールにもつながったんでしょうね。
อ๋อแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเกมมันหน่วงๆนิดนึงนะครับ มีหลายคอมเมนต์บอกว่าเอ่ออัปเดตรอบนี้เนี่ยเกมมันยังรู้สึกหน่วงๆอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าคนเข้าไปเล่นเยอะหรือด้วยเหตุประการไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน
イニエスタ、シュート。
ติดโคนเสาซ้ำตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเล่น Iniesta ได้ไม่คล่องเหมือนกับร่างอื่นๆหรือเปล่านะครับแต่ยังไม่ได้ลองร่างอื่นๆในเกมในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับผมการเล่นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงบอลครองบอลคล่องๆแบบนี้เนี่ยต้อง
はいはいスペイン。はい、微妙に取り返します。それではセカンドハーフ見ていきましょう。チェックを受けながらのドリブル。
ต้องทดสอบกับการเล่นที่มันแบบเกมลื่นๆนะครับหรือจะ
お、これいいですよ。
前のボール。
ไปเล่นกับบอทก็ได้นะเอ่ออันนั้นลื่นแน่ๆนะครับผมหรือต้องเป็นแมตช์ที่ระดับสเกลการเล่นประมาณกลางๆนะครับคู่แข่งไม่ตึงจนเกินไปคู่แข่ง
守備陣クリアの対応です。
これは考えてますね。
ไม่ด้อยจนเกินไปนะครับผมก็น่าจะเห็นศักยภาพสูงสุด
ボールはソン・フンミン。
お、これいいですよ。
นะครับถ้าเราไปเจอคู่แข่งตึงๆนะครับให้นักเตะครองบอลมากน้อย
イニエスタに渡る。
สูงแค่ไหนเนี่ยบางทีเขาก็ดักทางได้เก็บโซนนิ่งได้นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะได้เราต้องใช้เป็นทีมเวิร์กในการเจาะเข้าไปทำนะครับผมจะไม่มัวล็อกเลี้ยงใช้
チュール組んでから
skill บางทีมันก็ไม่ใช่นะครับผมแต่ในความเป็นจริงนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเวลาเล่นนะครับผม
見事ここを使って、これは
ね、
โอเคแหละสำหรับ
いいケアでしたね。
ไอ ดี ใหม่หรือผู้เล่นใหม่นะครับหรือใครที่ยังไม่มี
はい、ありがとうございます。
Iniesta ร่างอื่นๆนะครับผมหรือใครยังไม่มีนักเตะประเภทนี้นะครับ
さあ、放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。
ก็ดีไหมดีในระดับหนึ่งนะครับเอาไปใช้งานได้ในสักระยะหนึ่งจนกว่าคุณจะมีนักเตะที่เก่งกว่านี้นะครับแต่สำหรับผู้เล่นเก่าส่วนใหญ่ก็จะมี
本日の試合解説は北澤豪さんをお招きしてお送りいたします。
Iniesta อยู่แล้วก็จะมองว่าโอ้โหนี่เป็นของขวัญและกันเป็นที่ระทึกเก็บไว้ในความทรงจำนะครับอาจจะไม่ได้หยิบออกมาเล่นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
北澤さん、いろいろお話ありがとうございました。ありがとうございました。はい、見事突破を決めたゲームです。
bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
ね。
I thought I would never be fine.
セカンドボー ルをまだ失ってますね。複数の選手が連動して動くような攻撃ができれば。
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
こ のボール危険です。イニ エスタ。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
こ のマッチアップどうなる。
Some things are not the same as they